ว่าปลาเขาดีอยู่ซะเนาะปลาซิวปลาขาวพี่น้อง โอ้นะครับ เอามาเนี่ย กูนะปาด โอ้ ปาดสอน <laughs> เอา ปลารถกับเขาพี่น้องมาเนี่ย ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับเนาะ นี่
นี่อันไปใส่ปลาซิวกันนะ
ครับการหาอยากหากินนะครับเนาะของวิถีชาวบ้าน
ไอ้ทางใช่แม่แน่หน่อยใช่แม่
ครับ
ใช่แม่เสียแดง
<laughs> มือเป็นหมูเป็นหมูเนาะหายไปใส่เบิดแล้วเนี่ย
คุณเขาฟังงมหมดอ่ะ
มันได้เฮ็ดปลาไว้ครับนี่ครับปลามาหลบนะครับเนาะ
นี่เพิ่นเฮ็ดอีหลงไว้นะ ให้เอาหำใส่ไว้
เป็นไม้เดิมนะครับ ใส่เพิ่นใส่เงี้ยหรือเปล่านะ
ใส่เหียไว้น่ะ
อ๋อ
ที่ล่ะ
ใครมาใส่
มาอ่านวะ
ฮะ
มาอ่าน
ไอ้พ่อใหญ่อีหยังก็อัน พูดน่ะ
คุณเบิ่งของเพิ่น
มันเข่าอยู่ว่างามใส่รถพันคือเป็นหนังสือวะ
บ่
นั่นนะครับโอ้นี่นะครับนะ เป็นว่าป่ามันย่านกล้องว่าซั่นนะครับเพื่อมันหลบอยู่ในผีนะครับป๊าดเพื่อ เป็นหมูเป็นหมูอยู่นะครับนะ มันบ่ออกจากฟัง
อยู่วังนะ
ป๊าด
มันทายเห็นอยู่บ่
ครับตอนนี้ผมก็ได้มารีท่ายอยู่หลังต้นไม้นะพี่น้องเนาะเพิ่นมาป่ามันตื่นกล้องมาสั่นครับ
ปลามันตื่นเสียแดง
อู้น่ะพุ่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ปลาตื่นเสียแดงนะ
ต้นทุงเสื้อแดงอยู่อ่ะ
ฮะ
ข่าวซิ่งเนาะ
นี่นะครับนะอ๋อแต่ละบาท ปลาซิวปลาขาวปลากระบอก
เอาเทใส่สะดุ้งให้เพิ่นยกจะเราให้เพิ่นทายซะเสีย
แม่มาเทให้ทุ่งนะเจ๊
อ๋อนาเทใส่ สะดุ้งแล้ว
No, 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 no.
ว่า หันกล้องหนีก่อนแล้ว
หมด อ๋อ
หันกล้องหนีแล้วเทปลาลงสะดุ้งแล้วมันนี่เอากล้องเข้ามาบัดนี้
นะ
ปลาเดียวแล้ว
นะนะ
เอาไว้เปลี่ยนเราไปนั่งเอาผู้เดียวที่ เรายังอยู่ขึ้นบ่ถือไว้เปลี่ยนลูกหายได้เลย
ฉันว่ามันก็ถือ
มาสลออยู่ข้างฝั่งนะครับเนาะมันฮ้อนเปลี่ยนมันสีเย็นได้ไหม
ที่นั่นมันที่ไปถึงมากคน
ใส่ปลาน่ะ
คุณนะ
ปลาเอาไปได้
น่ะมันมาเข้าในอันนั้นป่ะน่ะที่หลงป่ะน่ะ
เพิ่นเอาตุ่มมาใส่แล้วบ่
ตุ้ม
อ้อน
ปลาปลารดบ่
กลับมาลุ่นมารับชมกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะช่วงนี้ปลาเขาดีแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ่นมาเบิ่งกับคุณแม่นะครับ ทางนี้ สวัสดีครับคุณแม่มันมาเนาะครับเนี่ย
จ้าเด็ก
อ๋อนะครับเนาะ
กำลังสิได้กำลังสิได้
กำลังสีได้นะ ครับมาเบิ่งของคุณแม่นะครับเนาะ
ปลาน้อยปลาขาวน้อย
หลังหนึ่ง บ่เป็นหยังครับตัวน้อยๆแหล้วครับ มัน แซ่บนะครับเนาะ อยากกินปลาธรรมชาติเฮา อันนี้ก็สองถุงหมดแล้วครับปลา
ถุงปลาโลด
โอ้โหนี่ปลารด
อะไรปลาโลด
ได้หลายตัวป่ะครับ
โอ้ได้3-4 ตัว
โอ้ปลารดก็ได้นะครับเนาะ
พวกปลาคอก็ได้ ได้เอาไปปล่อยแล้ว
โอ้ฮะ ต้องรีๆทายเนี่ยนะครับเนาะ คุณแม่ว่าพอป่ามันตื่นกล่องมาสั่นนะครับ
ปลามันย่านกล้อง
อ่านนะครับเนาะโอ้หมานไร มาถึกมือนะครับมื้อนี้บ้าผมมาถึกมือ ทางเทียมมานั่งว่าซั่นมันคุณแม่ยังเพิ่นยกกันเป็น20เทีย20 30เทียกับปลากับบ่เข้านะครับบางมื้อ
ปลาเสียบมือ
ครับวันนี้ปลาเขาเบิดมื้อท่านแม่เพิ่นว่านะครับเนาะ มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าปลาเขาดีครับขี่รถเขามาเลยครับมื้อนี้ แต่มันเขาดีซุมื้อมันนั่นก็มีเวลาก็สิได้อยากมาซุมื้อแล้วนะครับ โอ้มีเวลา
เหมือนแม่กับปลา
แม่มาโดนหรอเปล่าครับ
มาเสียมาเสีย
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นมาน่ะมาแต่เช้าเพิ่นหลายแต่แม่ก็กลับไปกินข้าวก่อน
อ๋อก็ถือว่ายังได้อยู่นะเนาะบาทละ3 ละ4ปลาซิวปลาขาวปลากระบอกกุ้มร่วมปลาร่วมห้องครับมาแน่กับปลาคอใหญ่นะแม่เนาะ
พอได้เกียรติ
แต่ก็โดนๆเที่ยนึง
ไม่ทราบดิถูกดีอยู่ปะคอ ตอนบ่ายๆมาเริ่มมาถูกแล้ว แต่เมื่อเช้านี่มาเห็นมือกล้องก็สิบ่อยากหนี้ <laughs> มันตื้นดี
นะครับนะปากคอเฮา ไปใส่เบิดแล้วเนาะนะครับเนาะ นะคุณ
ยานกล้อง
ย่านกล้องมาซั่นครับหนีมาพี่ก็ยังบ่เข้าอยู่นะครับเนาะ
ยานได้ไล่กล้องอย่างนี้
<laughs> เราสิไล่กล้องหนีว่าซั่นครับ อันนี้ก็มากวนคุณแม่เฮาเนาะอู้เนาะขึ้นงามไหม
พูดอ่ะ ไปพูดอ่ะ พูดอ่ะเป็นโดนพูดน่ะนะพูดน่ะเบิ่ง
ผมสิบ่ได้มานอนพี่ดอกเนาะมื้อแลงเนี่ย
พูดน่ะสะออน สะออนปลา
ครับเนาะลุ้นกับคุณแม่อีกครับ
อ้าวมันจะได้เข้ากล้องอ้าวประมาณกันได้
อันรอบแรกไหมก่อนมาท่านได้ทายไหมยกขึ้นมาอุ้ยมันเข่าหลายครั้งไงจังซี่ล่ะมันเป็นจังซี่ล่ะ พอทายปุ๊บนี่ไปแล้วบ่มีหยัง
ไปซื้อกล้องหมานเด้อไปซื้อกล้องหมาน
<laughs> ซื้อกล่องมันนะเดี๋ยวทำสางได้หลายๆก็น่าไปซื้อ กล่องมันแม่ว่า
คุณอาจจะสอนด้วยเป็นสายเป็นสายไปเลย
แม่เนี่ยมันสิเข้าฟังผมว่า มันฮ้อนบ่ฮะหลบน้ำสนน้ำเลยนะครับน้ำปลาซิ่วปลาขาวฮ้อนตายเป็น
ตอนนี้ มันตัวน้อยโพดมันมาข้ามสะดุ้ง
หมู่เป็นหมู่เลยนะครับนะ
มันเป็นโมเป็นโม
ครับมื้อนี้ออกเลนหลายเพิ่นก็ว่าอยู่ครับน้ำกำลังสิใสนะแม่เนาะ ปลามันสิเข้าดีเทื่อนึงครับหลังจากน้ำมาฝนตกน้ำขุ่นแล้วนะครับน้ำกำลังเริ่มใสปลาสิเข้าดีเนาะ เอาครับนี่ นะครับ ถือว่ายังได้สุบาทอยู่นะครับนะ
ได้อยู่ได้เก็บขายค่ะ
บ่คือจังขันบ่เข้าเลยก็20เที่ยก็ยกลุยจังซั่นนะ ได้กำ
โยกมันมากโยก
<laughs> มากนะครับเนาะขันบ่มาก็คิดฮอด
คิดฮอดสะดุ้ง
ครับโอ้ยอยากยกนะครับมาแล้วก็พอแล้วๆนะครับนะ
จะได้กิน
หายคิดฮอดได้กินพร้อม ครับ ชีวิตของชาวบ้านเฮาครับวิถีชาวบ้านเฮาครับตามชื่อซ่องนะครับเนาะ วิถีชาวบ้านอีสานพะม่วนครับ มันหลอดบ่ครับมันบ่หลอดเลยนะครับเนาะหันเขาไปเลย
รอดรอดรอดอยู่
หลอดนี่มันนะครับ
เปิดรอดกับพลอยไป
เอาไปให้มันใหญ่กันนะครับนะก็มาเอามือหน้าตั้งแต่ฝนตกก็ยกบ่ตกก็ยกก็แล้วนะครับอยู่นี่นะ
จ้ะ พูดถึงว่า
ยกเสมอโอ้โหฟังคุณมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวว่ามันก็จะได้ย้ายไปพุ่นเนาะครับ
แดดนี่แหละมันก็ถือดีก็โต๊ะ
นะครับเนาะบาทละ4 5 6 7ตัวอยู่นะครับเนาะ ครับเอาบัดนี้ป้อมก็สิพาพี่น้องนะครับเนาะไปรุ่นฟังพุ่นเนาะครับบัดนี้
แต่นี่ค่ะเป็น
เริ่มสิเข้าแล้วนะครับเนาะแล้วให้กลับมาหาคุณแม่ไหมครับ ครับวันนี้เขาก็ได้กลับมาตรงปากทออีกนะครับเนาะ ปลาเขาดีนึงว่าผมเดี๋ยวมาเห็นนะครับ ตอนนี้ก็ลีลี่อยู่หลังต้นไม้นะพี่น้องเนาะนี่ครับ
เตรียมตา
งานป่ามันเห็นนะครับป่ามันจิตื่นกล้องนะครับเนาะ นี่ก็เขาเรื่องนะครับ มาทายปุ๊บนี่เขาทีละสี่ทีละหานะครับเนาะ ช่วงวัฒนมาทายเขาเป็น20-30ตัว มันมาแรกๆแล้วมันมาไหลมันเป็นหมู่เป็นหมู่แล้วอยู่น้ำนี่เนาะ นะครับคุณแม่ก็เริ่มเขาเรื่อยๆอยู่นะครับช่วงนี้ นะครับเนาะ จังสี่จังสี่นะครับ เขาไล่จนได้ใส่โจกตักเอานะครับเนาะ คันเขาหน่อยก็ ใส่มือ
ตาเขานั่นก็ได้ เราจะฟัง ลักยามรอบเพิ่นเด้
ลักยามรอบเนาะพี่น้องเนาะ กับคลองเก่าห้องนะครับเนาะคลองน้อยๆ กับไม้เดิมนะครับเนาะ เอา ปลารถกับเขาพี่น้องมาเลย
ของนักเรียนปลาเป็นอยู่เป็นปลา
เส้น
เดียว
มันจะบ่ได้ไต่ไฟยกว่ามันเขาดีๆจังซี่
มาอยู่เป็นหมู่เราซะเนาะ
จะได้ไปปล่อยล่ะ
ทุ่งนี้ก็แม่นบ่ครับเนี่ย
บ่แม่น
ของไผ
ของเพิ่น
เพิ่นที่ยกสะดุ้ง
มันย่างไปมื้อนี้บ่ครับ
เป็นงาน
ยกมันล่ะ นะครับเนาะปลา ก็ แต่เพิ่นเอาไปปล่อยแล้วสามรอบนะฮะนะเพิ่นเอาไปปล่อย คุณนะครับเนาะปาดยกกันนี้ล่ะ บ่เห็นยกกันนี้ คุณนะครับเนาะปาด <laughs> แต่สะอ่อนครับนะครับนะ เอา นะครับสะดุ้งกระติดดีขนาดครับ
เบิ่งดูหัวมันสักว่ามันสิตายบ่น่ะ
ตายแล้ว อู้คนปลาคอ
อันนี้มีทั้งปลาคอปลานี่ ปลาโดดปลาหยัง มันต้องใส่อันที่จังของนาเตีย จังบ่ตาย
อู้ สอน <laughs> คุณนะครับอ๋อ
เมื่อวานนี้เขาได้คนละโจกละโจกปลาได้
ต้องเงียบๆนะครับนะบ่เดี๋ยวคันบ่ดูป่ามันสิบ่เข้านะครับนะ <laughs> ให้พี่น้องรุ่นไปเรื่อยๆนะครับ ไม้เก่าน้ำกำลังใสครับ นั่นนะครับนะนกตะละบาด ปลารดกระติดดีแท้ๆนะครับนะปลารด
เขาเก็บที่บ้าน
ถือว่าบ่ยกหลุยนะครับงวดนี้งวดที่แล้วนี่ยกหลุยกันขนาดเลยนะครับ
มันโป่ง
เอ้าหลุดจำแล้ว
อ้าว ปลารดบ่
ว่าสิแยกต่างหากเพราะว่าบ่อยากเอาไปลงสา มันมนดีพวก
มันหมุน
อันนั้นครับมันเตะให้มันโตใหญ่ๆต้นหม่อนตม
มนตมย่ามันพามูมนออกจากสระ
เอาไปยกไปปล่อยซะนะครับมันโตใหญ่วันนี้ก็ไปซิดเบ็ดกินนะครับมวนบ่บอมก็จะได้ไปเฮ็ดคลิปอีก
สิได้ไปเฮ็ดตอบน้อยอยู่แผ่นสาเรา ไม่ได้
หาปลาห่วยไปปล่อยปลาซาพี่น้องครับผมไปเลี้ยง ให้มันโตใหญ่กว่านี้นะครับโอ้คุณแม่เฮากับหมานครับช่วงนี้ นะครับหมานเรื่อยๆอยู่นะครับนะ นะครับนะ ครับ มาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันเรื่อยๆครับ
มันลูกปลาเข็งเนาะ
ปากกา
ได้
เสียงสั้นนะ
โอ้นะครับดอกนี้ก็ได้ โคนนะครับเนาะ รุ่นๆครับรุ่นๆสู้รอบเลยนะครับนะสู้เถี่ยวยก ว่าปลาเขาดีว่าซะเนาะปลาซิวปลาขาวพี่น้อง โอ้นะครับ เอาบัดนี้ พูดนะปาด ยังคือโพดคือโพดอะไรเหรอในเมื่อนี้นะโอ้ นะครับเนาะ ติด อำยำเลยเนาะครับเนาะ
ตัวเอง
ถึงปลากระบอก
ตัวเองนะ
เนี่ย
คลิปนี้ก็บ่ได้ยกนะครับเนาะมาถ่ายเอง
คุณเอาคุณเอาได้อย่าทิ้งถึงคุณนะ
โอ้ผลนะครับเนาะคุณแม่
ไปเช็คที่ขาวๆให้ได้ท้ายวันนี้ เสาลงไว้
จากแล้วเนาะ
ของเตียนมาตัวใหญ่มันบ่ เต็ม
เอาไม้หอยไม้หอยสั้นๆคืน
คุณนะครับเนาะ
ไม่ยกสะดุ้งน้อยเจ้า
อันนั้นเป็นหัวโต๊ะครับคุณกำลังมานะครับ อ่อน นั่นก็จะเอาปลาหาปลาไปปล่อยสระกันครับนะ
หาจังฮ้อน คุณก็มีอีกแล้วคุณอ่ะ
มันไม่ได้ถือกี่บาทกันนั่นด้วยนะเธอ
ปวดแล้วนะโอ้
ว่ามัน
ปวดอ่ะ
มาแล้วไม่ใช่เซี่ยวใช่ไหมมัน
นั่นมาแล้ว
ของฟองน้ำมาแล้วเด้
เจ้าของคลองหน้ามากนะครับมาผ้าป่าพร้อมมันเขาสะดุ้งมาสั่นนะครับ ครับ
ใส่น้ำมือเศร้าได้ไปไว้นะ
น่ะ
นะครับเราไปเบิ้งกับคุณแม่นะครับนะบอกผมพ่อไปเบิ้งนะครับเนาะ
อ่านบ่ได้มาบ่
เป็นคนละคลิปนะครับเนาะบ่าวผมก็ยกไปแล้วคลิปหนึ่งนะพี่น้อง วันนี้ก็มาถ่ายมาชมน้ำคุณแม่เพิ่นครับมีได้แน่บ่ได้แน่นะครับบ่เสียใจนะแม่เนาะ การหาอยากหากินม่วนได้กำลังกายพร้อมนะครับเนาะออกกำลังกายพร้อม
อ่านลูกเองช่วยเพิ่นนั่งโดด
ที่ออกกำลังกายว่าเป็นหยั
เขาหนาวเขาหนาว
ง ใจรักใจรักใจรัก
โอ้
ใจรักขอแต่ได้มา
แห้ง แต่ว่าได้มา
มีความสุขแล้วนะครับนะนี่นะครับการหาอยากหากินของวิถีชาวบ้านเนาะ นะครับเนาะมีได้แน่บ่ได้แน่ บ่เสียใจครับ
เป็นหยังว่าเป็นหยังใจรัก
ผลนะครับเนาะใจรัก โอ้นี่ก็ คุณแม่เขาก็ได้พอสมควรอยู่นะครับเนาะ
แต่
เอามาลุ้นมาเบิ้งนะครับเนาะของสามคนเท่าหมดนี่ กลับมาหาคุณแม่นี่คือเก่านะครับเนาะ
แม่แสดงนี่บอก
วันนึงในเขาดีพุ่นน่ะว่าเจ้า
มาหาคุณแม่แสดงนี่บอก
ครับหมานแสดงว่าหมาน
มันหมานคุณแม่แสดงมันหมานมันหมาน
จะอันเจ้าของข้องหน้ามาผ้าป่ามานำคุณแม่ว่า เจ้าของหน้าผ้าป่ามานำเราพุ่นนะครับเนาะ
โอ้ยถือโคตรเลยแม่ก็มาใกล้กันนี่
เอาละ ตัวยังไงเลยคุณแม่
ไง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 โคกโอ้ยไปทางไหนจ้อย มันย่านกล้องมันย่านกล้อง
ยันก็รอแล้ว ยันกล้อง
กล้องมาใกล้ยามไหน เออ
นี่นะครับขันมาไทยกับบ่เขาว่าซั่น
<laughs> โทษ
ยืนเยอะยืนไทยพุ่นมาเขาเท่าเนาะ
โทษกล้องโทษกล้อง
เห็นอยากให้เห็นชัดๆก็บ่เห็นซ้ำเนาะครับ แต่มุมนี้ก็สิเขาคือกันแต่บ่หลายแต่ก็สิเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาแน่จักหน่อยเนาะแม่เนาะ
เป็น
มันจะ
มันสะดุ้งหาง
เป็นสะดุ้งห้างนะครับนะตัวนั้นเป็น
อันนั้นสะดุ้งที
สะดุ้งเส้นหนึงนะครับ
อันนี้เส้นสาม
อันนี้เส้นสามนะครับ น้ำกำลังเริ่มใสครับ
ไม่ตอบไปเถอะ
แน่บ่มานี่หลีอ่ะ
นั่น <laughs> เอาหวานนี่ลี
<laughs> นี่โทษกล้องซะละ ที่หน้าปลาบ้อนรู้สึก
ครับโอ้น่าขึ้นนะเป็นแพร่เป็นแพร่มานะ แต่มันเขาดีเนี่ยเขาบ่กินก็ได้นะครับเนาะยืนได้เบิดเมื่อ
มากินข้าวมากินน้ำ
บ่กินเขาบ่กินน้ำ
แหมมันก็มาถึงอีหลีเด้ล่ะ
แล้วก็สามเทียมาถือแค่เทียเนาะกล่องมาทายนะครับเนาะ
มันย่านกล้องมันอยู่ล่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ
โอ้เอานะครับว่าผลทางผลเขาดีนะครับนะ
กล้องหลบนำประทันนะ มาทางพี่ทางคุณคือ
เอามาลุ้นน้ำคุณแม่มึงยักบาทนะครับเนาะแล้วก็ คลิปนี้ก็สิขอจบไปนะครับเนาะหลังจากเอามาดุนกับคุณแม่ไปอีกเทีนึงนะครับเนาะ มาสิมานว่าเอา
เดี๋ยวให้มันหลายมันหมานก่อน
มีธุระต้องไปต่อนะครับสันก็สิได้อยู่น้ำคุณแม่เบิดมืออยู่แล้วครับ ครับมีธุระต้องได้ไปอีก <laughs> แวะๆมานะครับเนาะตาเขาดีจังซี่ก็อยากอยู่โดนๆอยู่นะครับ เอิบนะครับนะ
อ้าว กินได้ไปยัง เนี่ย
นะครับเอาตัวสองสามตัว
ไปสองสามโต
ครับผมอ่ะ ลุ้นกับคุณแม่ได้พอสมควรนะครับเนาะคลิปนี้ว่ามาขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับเนาะ มาก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผลกำลังใจบ่าวผมได้เฮ็ดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆพี่ให้น้องเบิ่งต่อไปนะครับเนาะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเนาะเพื่อบ่าวผมอัพคลิปดีๆคลิปใหม่ๆพี่น้องก็จะได้เข้ามาเบิ่งกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ